สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับมิ้นท์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันในชุดนักเรียนม.ปลายนะคะ ก็หน้าอาจจะไปเกินชุดหน่อยแต่งหน้านะคะ ฉบับมัธยมปลายนั่นเองนะคะ เพื่อนๆเคยผ่านจุดนี้มาแล้วแน่นอนนะคะ สมัยนั้นอะคือยังไม่ค่อยมีการแต่งหน้าเท่าไหร่ ก็มีแหละ แต่ว่าเรายังไม่ค่อยแบบแต่งหน้าไง สมัยที่มิ้นท์อยู่ม.ปลายนะคะ ย้อนไปประมาณ 2-3 ปี ไม่ได้แต่งหน้านะคะ ยุ่งอยู่กับการมัดผมอย่างเดียว เป็นคนที่แบบผมต้องแบบ ฉันต้องไม่ให้ผมฉันหลุดเลยแบบต้องตึงเป๊ะอะไรเงี้ย คือมีระเบียบกับเส้นผมมากกว่าหน้าตัวเองนะคะ ส่วนหน้าอะไรก็ปล่อยมันนะคะ ทาเฉพาะแป้งฝุ่น ทำคลิปวิดีโอนะคะ แต่งหน้าใสๆไปเรียนกันนะคะ ก็แบบที่ ไม่เวอร์วังแบบใสๆเลยนะคะ แบบ ใสๆวัยรุ่นชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่หาง่าย ถ้าดูคลิปมิ้นนะคะ ราคาย่อมเยาแต่ว่ามีที่มิ้นยังไม่รู้ราคา อยู่ประมาณ2อย่าง มาเจอหน้าสดอันที่สิวขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจกัน มิ้นก็ได้ไปสอยมาจาก 7-Eleven นะคะ ก็ได้ลองทดลองดูแล้วก็ใช้ดี ก็เลยมาแต่งในคลิปนี้แล้วกัน น้ำ Mintbeauty Secret White BBCC Cream นะคะ ก็จะเป็น BBCC Cream ที่เนื้อบางเบานะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่าง SPF 30 นะคะ แล้วก็ PA 2+ ปกป้องรังสี UVA UVB นะคะ ตัวนี้เขาจะมีกลูต้าถึง 10,000 นะคะ มิลลิกรัม แล้วก็มีวิตามินซี แล้วก็มีอาร์บูตินด้วยนะคะ มีสารบำรุงผิวด้วยครบเลยนะคะ ในตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ก็จะเป็น base makeup ในตัวเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ตัวเดียวนะคะสำหรับ ใครที่อยากแต่งหน้าแบบใสๆ ไม่ได้เน้นแบบ ปกปิดอะไรมากมายนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ เป็นการแต่งหน้าที่ดู เปิดเผยผิวนิดนึงนะคะ เนื้อแบบสีเนื้อแบบนี้เลยนะคะ สีของเขาจะเป็นสีเนื้อแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาทากันทั่วใบหน้าของเรา เนื้อเขาจะเป็นแบบซึมง่ายหน่อย เป็นเนื้อบาง บางจริงอะไรจริงนะคะ ค่อยๆทาไปนะคะ เนื้อเขาไม่มันเลยนะคะ แบบ เกลี่ยสบายมาก เกลี่ยสบายกับผิวหน้ามากนะคะ ทาตรงสิว ช่วงนี้สิวจะขึ้นบริเวณคาง ก็เห็นชัดนะ เดี๋ยวเราจะมาแตะกันตอนหลัง เราทาตรงนี้ไปก่อน เขามีกลูต้าถึง 10,000 เลยอะ หน้าก็จะดูสว่าง เลยทีเดียว ดูแบบ สวยใสแต่ก็จะไม่ค่อยปกปิดเดี๋ยวเรามา ย้ำๆกันอีกหน่อยตรงที่เป็นรอย นี่เสียงดังเลย เราจะมาย้ำๆกันตรงที่เป็นรอยหน่อยๆนะคะ ว่ามันจะปกปิดหรือเปล่า ก็นิดนึง ยังดีกว่าเมื่อกี้นะคะมันเป็นแดงๆราคาซองละ39 บาทนะคะทาตรงที่มันเป็นจุดๆสิว แต่จริงๆแล้วมันเป็นสิวเม็ดๆแหละมันก็น่าจะปิดไม่ได้แหละเพราะมันเป็นเม็ดนูนออกมาแต่ถ้ามันเป็นรอยแบบแดงๆอย่างเงี้ยมันจะปิดได้ แต่ถ้ามันเป็นสิวมันปิดไม่ได้หรอกเพราะว่ามันนูนขึ้นมานะคะ แต่มันมีกลูต้าถึง 1,000 เลย มันจะช่วยลดจุดด่างดำได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะถ้าเกิดว่าเราได้ 1,000 Subscribe แล้วนะคะเราจะให้แม่เรามาออกกล้องบ้างใสอะดูแบบ ไม่ได้เยอะอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นเด็กนักเรียนนะตอนนี้เริ่มจะหน้าขาวคอดำแล้ว เราจะต้องทาคอนะคะ คือดูดีจริงๆอะ
Okay.
ดูใสเลยอะ ที่เป็นสิวใช้แล้วไม่กลัวเพราะว่าเขาแบบ เขาเป็นอะไรที่เป็นสูตร ที่แบบเขาอ่อนโยนด้วยนะคะแล้วก็เขาช่วยเรื่องของแบบจุดด่างดำแล้วเขามีกลูต้าพวกวิตามินซีวิตามินอีเนี่ยช่วยในเรื่องของลดจุดด่างดำด้วยไงก็เลยไม่กลัวเรื่องที่จะมา แบบ สิวเสวมากมาย ทาคอเข้าไปนะคะ หลังจากที่เราทาคอแล้วมันเสมอแล้วแต่ว่าในกล้องมันดูดำๆเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ มันไม่ได้ขาวอะไรแบบวอกขนาดนั้น มันก็โอเคนะ กะแบบแน่นนิดนึงนะถึงจะใสๆแต่ก็ต้องแน่นนะคะแอลิซ่า เฮเลนา Face Perfect Powder นะคะชื่อแบบยาวมาก ตัวนี้นะคะก็เขาจะเป็น เนื้อที่บางเบานะคะจะเป็นเนื้อแบบ กำมะหยี่แบบนี้ ตัวนี้ไม่แน่ใจราคานะคะตัวนี้มิ้นไม่แน่ใจราคาทา ไปนะคะช่วงที่แบบ เป็น ต้องการแบบ ปกปิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ทาไปน้อยๆไม่ต้องเยอะ ใช้วิธีการกดๆนะคะ จริงๆแล้วซีซีเรามันไม่ได้ ขาวจนแบบ เวอร์วังเราถึงได้ทาแป้งเยอะๆได้ เพราะว่าซีซีมันตัวนี้มันเป็นแบบเนื้อบาง เนื้อบางจริง ติดตามกันใน Facebook แล้วก็ IG จะเห็นว่ามิ้นล้างแปรงกับ ฟองน้ำไปนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ติดตามก็ไปติดตามกันได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้ง ช่องทางติดตามกันไว้ให้นะคะสำหรับ Facebook แล้วก็ instagram มาพูดคุยกันได้นะคะ ก็อันนี้ทาไปแล้วทาคอด้วย เฮ้ยมันดูหน้าลอยแต่จริงๆแล้วมันไม่ จริงๆแล้วมันแบบไม่ลอยเนาะ นี่จะเป็นแป้งศรีจันทร์ ควบคุมความมันขั้นสูงสุด เฉพาะทีโซนเท่านั้น เพราะแบบ ช่วงที่มันมัน ถ้าเกิดได้ยินเสียงพัดลมก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราจะใช้ ดินสอเขียนคิ้วทั้งแบบฝุ่นแล้วก็แบบแท่งนะคะ นี่เป็นที่เขียนคิ้วของ BSC นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดโครงคิ้วกัน ไม่เท่ากันก็ คือคิ้วมันไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าตามโครงมันเฉย เมื่อเราวาดโครงของคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมแบบฝุ่นกัน แบบฝุ่นตัวนี้เป็นของมิทีนนะคะ เป็นรุ่นมิทีน Master Brow Compact นะคะ ใช้มานานละ มันไม่หมดไง ก็จะใช้สี น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี้ ระบายเข้าไปใน พอดีมันมีกระจก เข้าไปในโครงคิ้วเราให้มันเต็มๆ แบบนี้ จริงๆการเขียนคิ้วไม่ได้ยากนะคะ ถ้าเรารู้รูปแบบ แต่เขียนให้คนอื่นเนี่ยยากมาก เขียนให้ งานไร้ดั้งยังไม่ต้องนะคะ เพราะว่ามันจะดูเหมือนแต่งเกินไป ปากเราทาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้ เป็นลิปนะคะ ของ Maybelline เป็นลิปไม่มีสี ทาไปก่อน ก็มันตัดไปความจำมัน น้อยมากเลยอะ Cosmo นะคะ เป็นลิปติ้นเนาะ แต่เราว่าจะทาทั้งปากแล้วก็ทาทั้งแก้มนะคะ ไม่ว่าจะลุคไหนๆ เราก็ยังต้องเป็นปากแดงแบบนี้ มันจะเพิ่มความใสๆอะ ถ้าเกิดแบบแต่งปากแบบนี้นะ เป็นแบบใสๆวัยรุ่นชอบ
Okay.
นี่ขนาด2นะคะ 5เลยแล้วกัน เราเน้นแบบใสๆปังๆ ใสแล้วต้องปังด้วย ต่อไป ค่ะหลังจากที่ใช้ติ้นทาแก้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนแบบชมพูเส้นเลือดฝาดเหมือนแบบเราสวยมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ทาอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ เพราะว่าเราเยอะแล้วนะคะ เราแบบมาเน้นตรงคิ้วตรง หน้าเรียบร้อยแล้ว ตรงปากเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไม่เน้นพวกตาแล้วเนาะมันจะดูเป็นการแบบ เดินแคทวอล์กเกินไปนะ จะดูเป็นการแบบไม่ใช่นักเรียนแล้วนะคะ เป็นการแต่งหน้าที่ ง่ายๆ ง่ายมากๆ มีเครื่องสำอางไม่กี่ชิ้นก็ใช้ได้นะคะ แค่แบบ มีแป้ง มีที่เขียนคิ้ว มีติ้นแค่นี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับม.ปลายวัยแบบใสๆแบบเราไม่ต้องแต่งอะไรเยอะมากนะคะ ก็ แต่งแค่นี้ก็พอนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมิ้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้มิ้นด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปพูดคุยเพิ่มเติมก็พูดคุยกันได้ด้านล่างนี้หรือว่า ในFacebook IG นะคะ ก็ตามกันเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ มิ้นก็จะลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามอัพนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออภัยในเรื่องเสียงลมด้วยนะคะ เพราะว่า มีพัดลมจ่ออยู่ข้างๆเลย เพราะว่ามันร้อนมากๆนะคะ ก็วันนี้ไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ